สวัสดีครับ เดินเร่ร่อน อี พี แรกวันนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่อำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เป็นอำเภอที่ใครหลายคนมองว่าเป็นทางผ่าน แต่ที่นี่มีสิ่งที่ซ่อนอยู่มากมายครับ ทั้งเรื่องราวของธรรมชาติ ความศรัทธา ประวัติศาสตร์ ศิลปะ ความเชื่อ และจะไปที่ไหนของร่อนพิบูลนั้นติดตามชมได้ครับ ที่แรกเริ่มกันที่นี่เลยครับ Love Learn Cafe ครับ เป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับที่เปิดใหม่อยู่ริมทางถนนสายนครศรีธรรมราชทุ่งสงนะครับ คาเฟ่ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชประมาณ สามสิบ นาทีในการเดินทางครับ
เดี๋ยวไปอีกสามสิบ
บรรยากาศภายในคาเฟ่ก็ให้สไตล์แบบ loft นะครับ ดังกับชื่อร้านเลยครับเนี่ยครับภายในมีลุงๆป้าๆนะครับ มาแวะพักนะครับ มีสองชั้นนะครับ ชั้นบนให้แสงธรรมชาติครับ แต่ร้านนี้ติดแอร์เปิดเย็นฉ่ำเลยครับไหนๆมาแล้วก็ขอเก็บภาพไปเป็นที่ระลึกสักหน่อยนะครับ วันนี้การครับคู่หูในการเดินทางในวันนี้ครับ เราไปกันต่อที่สถานีรถไฟชุมทางเขาชุมทองครับ เป็นสถานีรถไฟที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดอีกสถานีหนึ่งของประเทศไทยครับ ด้วยสถาปัตยกรรมนะครับ การออกแบบดีไซน์ครั้งสมัยสงครามโลกครับ
จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง เฝ้าแต่ละมองมองมองจนลับตา เสียงรถด่วน เปิดอูดก้องกลางพนาคล้ายเธอเตือนว่าอย่าล้างลาไปไกล จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง ก่อนจากยังมองเห็นเธอยืนร้องไห้ ฉันยิ่งเศร้า เงียบเหงาวิเวกหัว
ตัวอาคารสถานีที่นี่นะครับ จะเป็นอาคารไม้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะครับ จะใช้สีดำครีมนะครับ ให้อารมณ์แบบคลาสสิกนะครับ
ชุมทางเขาชุมทองที่ปากใต้ เป็นชุมน้ำใจชุมรักทุกเส้นทาง เราพบกันเรารักกัน เคียงข้าง
เดินทางอีกไม่ไกลครับ มาที่หน้าสถานีรถไฟชุมทางเขาชุมทองนะครับ มาหาอะไรแวะพักกันกินหน่อยครับ นี่ก็เที่ยงแล้วนะครับ มาพบกับร้านคุณป้าครับ ขายไก่ย่างและขนมจีนนะครับ อย่างละยี่สิบบาทนะครับ รสชาติแบบ ใต้แท้ๆอร่อยมากเลยครับ นี่ครับขนมจีนกับไก่กอและอร่อยมากจริงๆครับ เราเดินทางกันต่อนะครับ มาที่ วัดร่อนนานะครับ เพื่อมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอร่อนพิบูลนะครับ นั่นคือพระแม่เศรษฐีนะครับ เป็นพระลากเก่าแก่นะครับ ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอำเภอร่อนพิบูลและ ชาวอำเภอใกล้เคียงนะครับ พระลากแม่เศรษฐีนี้ท่านขึ้นชื่อเรื่องโชคลาภนะครับ บนบานศาลกล่าวให้ได้ลูกนะครับ หรือจะเป็นสอบข้าราชการ นะครับ ก็มีคนศรัทธามากนะครับ โดยเฉพาะตอนที่ ช่วง ลากพระนะครับ จะมีคนนับพันนับหมื่นนะครับ มาร่วมกันลากพระแม่เศรษฐีในวัน ชักพระนะครับ
ก็หลักษานี่คนที่ว่าตัดตามากะลูกก็ช่วงที่ตากันเดือนที่เอ็ด
ครับ
เขาก็มากัน ตุกก้นตุกเองเลยมาโดยที่เราไม่คาดคิดว่าปีมาไกลมาจากไหน
มา มามาจังอะนะมาเยอะมาเยอะ
มาอันนี้มามาแต่ซึ่งกาโปว่ารุงก็จะรักเรื่องวันที่เอ็ดวันเดือนที่เอ็ดเริ่มคำจะรักหัวรุง แล้วก็คนมาโดยที่ไม่คาดคิดเป็นพันคนมามาถึงช่วยเชียก
ครับ
ใต้คนเน้น
ครับ
อ่าอันนี้เป็นวันตุกปี
ครับ
ซึ่งก็ไปรักไปอยู่อำเภอกะหนึ่งคืน พอครบหนึ่งคืนลุงเจ้าพอช่วงบ่ายลุงเจ้าช่วงบ่ายก็หลักรับ มาถึงวัดก็เที่ยงคืน นั่นนี่
ครับ
คนที่ว่าเขาตัดตากับคนก็ไม่รู้มาจากไหนคนที่มามาจากไหนเลยบางทีเขาเราก็ทัดตา
เป็นภาพบรรยากาศ วันชักพระหรือวันออกพรรษานะครับ ที่ชาวบ้าน ร่วมแรงร่วมใจกันลากพระแม่เศรษฐีจากวัดมาสู่หน้าที่ว่าการอำเภอร่อนพิบูลครับ หลังจากที่เราไปทำบุญ ไปทานข้าวและไป สถานีรถไฟมาแล้วนะครับ จะไป ที่น้ำตก วังศิลารักษ์ซึ่งเป็นน้ำตกที่มีใครหลายคนยังไม่เคยได้ยินชื่อ ยังไม่เคยรู้จักเป็นน้ำตกที่ยังมีความเงียบสงบ สองข้างทาง ระหว่างทางไปน้ำตกก็ร่มรื่นด้วยธรรมชาติครับ ได้ยินเสียงน้ำไหล บรรยากาศร่มรื่น มันช่างสบาย มันช่างผ่อนคลายจริงๆนะครับ มองไปฝั่งนั้นนะครับ เป็นฝายชะลอน้ำนะครับ ทำให้น้ำตกเนี่ยมีน้ำไหลอยู่เกือบตลอดทั้งปีนะครับ และที่สำคัญน้ำตกแห่งนี้ฟรีค่าเข้าครับ
อุดมสินแร่ เมืองแม่เศรษฐีผลไม้พันธุ์ดีมีปศุสัตว์เกจิหลวงพ่อใบพอสารพัดดุกย่างรถจัดทิวทัศน์รามโร มาแล้วร่อนมาแล้วร่อนร่อนพิบูลมาแล้วร่อนมาแล้วร่อนร่อนพิบูล